สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Dragon Mania Legends หรือว่าเกมมังกรน้อยของเรานั่นเอง ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใส่เดี่ยวนะครับ กับบอสด่านที่ 1190 นะครับผมก็คือน้องซูสอนาคตนะครับ คือโหดมากนะครับผม แต่ดูจากตาสัญลักษณ์แล้วเนี่ยคือผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องให้แม่ทัพใหญ่อย่างโซเดนไปนะครับ เอาแค่รองแม่ทัพอย่างน้องโฮมาล่าไปก็น่าจะเพียงพอแล้ว
ใช่แล้วครับพี่ Noom Hotty ไม่จำเป็นต้องถึงมือผมหรอก
<laughs> มีเด็กห้าวนะครับ ได้ข่าวว่าเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งโดนบอสตบคว่ำไปเองนะครับ โอเคดูจากพลังแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะสู้ไหวอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวตีธรรมดาแล้วกันนะ เพราะว่าโฮมาล่าเราเนี่ยไม่มีท่าป้องกันนะครับดังนั้นเราต้องรีบปิดฉากให้เร็วที่สุดนะครับ โอ้โหหลบได้ โอ้โหไม่ตายครับ 1,100 ล้านล้านนะครับ ยังไม่ตาย โอ้เลือดเราเหลือครึ่งหลอดแล้ว ปิดฉากเลยแล้วกันครับ นี่ซุสอนาคตเหรอ เป็นยังไงครับผมบอกแล้วว่าเอาแค่น้องรองแม่ทัพไปอย่างโฮมาล่าก็สู้ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้พลังงานมันเหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสู้ต่อให้มันหมดเลยอีก3ด่านแล้วกันนะครับ เป็นด่านที่ 1191 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูก็โอเคมีแต่มังกรระดับตำนานนะครับ แต่ว่าเลเวลก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ต้องจัด full team นะครับ ไม่งั้นอาจจะแพ้ได้นะครับ เพราะว่ามีแต่ตัวตีแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ เลเวลก็เยอะกว่าเราด้วย 122 123 121 โอ้โห มา ใช้พลังเหมือนเดิมครับ combo ที่ดีที่สุดที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านะครับ ก็คือ นี่เลย buff ก่อน นี่ภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์มา นี่ครับ ตีเข้าต้อง100กว่าล้านล้านนะครับ แต่ก็เลือดนี่แทบจะไม่กระดิกนะครับ เพราะว่าเราได้ buff พลังมังกรศักดิ์สิทธิ์ไปนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เลือดแทบจะไม่ลดเลย <laughs> นี่หายหมด โอเค จบไปอย่างง่ายดายได้คะแนนมา 100,000 กว่าเลยนะครับ ต่อไปเป็นมังกรน้องเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่3ตัวเลย โอ้แต่ว่าตาสัญลักษณ์เนี่ยติดพิษมานะ ไม่รู้ว่าน้องจะโจมตีธาตุพิษใส่เราหรือเปล่านะ แต่ถึงตีมาก็เลือดเราเยอะอยู่แล้วนะ เพราะว่าเรามี buff ที่โหดมากๆ combo นี้ก็ใช้ได้กับด่านทั่วไปนะครับ แล้วก็ใช้ได้กับการลง rank ด้วยนะครับ ชนะแบบ easy ครับ ขนาดเลเวลเยอะกว่าเรานะครับเนี่ย นี่ครับได้แต้มต้อง 100,000 กว่าเลยครับ 120,000 กว่าเลยนะครับ โอ้ตรงนี้เจอนาวาวนะครับผม น้องนาวานนะครับ แล้วก็มีเมถุนตัวพี่ โอเคครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่โหดมาก เหมือนเดิมครับสเต็ปเดิม บัฟเบีย โอ้ทำไมเขาตีครั้งแรกไม่ค่อยโดนกันเลยครับ นี่ปิดฉากทีเดียวหาย ลดพลังโจมตีเหรอ จะลดนี่ลดได้เท่าไหร่กันเชียวครับโหหายไป300ล้านล้านอยู่นะครับพลังโจมตีที่หายไป มา หมดแล้วนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตะลุยบอสนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ